ชีวิตเราสั้นนะ งั้นเราจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราเงินทองเหรอ เงินทองพอตายก็ต้องยกให้คนอื่น ชื่อเสียงเดี๋ยวคนเขาก็ลืม ครอบครัวเรา เดี๋ยวมันก็ไปเป็นครอบครัวคนอื่น มีลูกนะลูกอยู่ในครอบครัวเราวันหนึ่งมันก็ไปมีครอบครัวของมัน ไม่ได้อยู่ในครอบครัวเรา เนี่ยทุกอย่างในโลกนะ ไม่ใช่ของควรค่าที่จะยึดถือเลย เนี่ยเตือนตัวเองนะชีวิตนี้สั้นนักนะ ต้องแสวงหาสิ่งที่ เป็นสาระแก่นสารที่แท้จริงให้ชีวิตเราให้ได้ คือธรรมะ